ขึ้นลงสองฝั่งนี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบ ถ้าขึ้นฝั่งเดียวบ่ลงก็สามสิบห้า
ผู้ใดสิบ่ลงล่ะบัดนี้
จัก สไลด์ลงมา
แล้วบัดนี้อันข้างเทิงจักขั้นบัดนี้
สาม สามสี่หัน
สรุปเท่าใดบัดนี้ สรุปสรุปเป็นเลขสามตัวมาดู
แม่น
เท่าใดเกาะ เท่าใดเกาะ
เท่าใดอยู่สามห้าเจ็ดสิบบ่
นี่พี่น้องขามื้อนี้ป๊อบอายก็มีโอกาสได้มาแวะมาวัดวัดอีหยังก็แม่
สามัคคีธรรมบัวขาว
วัดสามัคคีธรรมบัวขาวเด้อจ้าประวัติที่นี่เป็นจังไดแน่ค่ะแม่
ประวัติใบเสมา เอามาจากเก่าเก่า พ่อปูพ่อปู พ่อปูเสือเฮากะ เอามาไปเอามาแต่ อันโน้นพระไกลๆผุน้เพิ่นบ่อันนี้เอามาแต่
โอ
ห่างๆบ่นี่อันนี้เอามาปฏิบัติเอาทางเทิงนั่น
โอ้
หินสิอันหิน
บัดนี้ หินเรียงรายกันอยู่นี่นี่มีแต่ของแท้แม่นบ่แม่
ใบเสมา ของแท้ทั้งหมดมีแกะสลัก แทบทุกอัน
ของโบของโบราณติ
มันไหลมาจาก โบราณแต่สมัยเฮา
โอ
แปดเส้นเก้าเส้นเฮา
้ โอ้
เอาสมมติน้ำเอามาได้ เนี่ย มาอยู่ที่บัวขาว
โอ้
แล้วก็ไปขุดเอาเหลือแต่เห็นแต่ข้อเปาะแอแปะ
โสกันกับแฟนอยู่แฟนว่าบัวขาวนี่ดังคือหยังนี่เด้
นั่น
ดังหยังกูคือบ่รู้เรื่อง <laughs> ซะดอก หนูก็เลยพากันขี่รถมาเนาะแฟนได้ว่าเอาพอดีล่ะเดือนหน้ากับวันเกิดแล้วสิไปไหว้พระปางนาคปกเดี๋ยวมาเจอเธอเลยอยู่ข้างเทิง
อยู่กลางนี่พ่อปู่เสืออุปหาสราชวงศ์
อืม
ทั้งเทิงนั่นพระพุทธเจ้า
หนูสิขึ้นไปไหว้เพิ่นอยู่
ขึ้นไปเลย
ยังวาน
ศักดิ์สิทธิ์คือหยังนี่ขอได้หยังได้เบิด
เอิ้ดเบิ่งเนี่ย
อยู่เทิงแหงหลายใบเสมานะ
อืมเป็นเป็นตั้งแบบนี้เลยติแม่
ตั้งแบบนี้เลยอ้อม สุดฝั่ง
เบิ่งแน่ป๊าดพี่น้องปอบสิปอบสิพาย่างไปเบิ่ง
มันยังไม่เสร็จนี่เหลือปูกระเบื้องนี่ข้างบนเสร็จแล้ว
โอ้จ้า สิพาสิพาพี่พาน้องย่างเบิ่งว่าป๊าด เพิ่นคืออั่นเพิ่นลอยน้ำมาติแม่
มาลอยน้ำมาไปขุดเอาเหลือแต่เห็นแต่หัวเขาบอกแผ่แว่
โอ้
เอาใส่เตียนมา รู้จักเตียนบ่ลูก
เกวียนเกวียนอันสมัยเก่า
เตียนเตียนเป็นไหม
อันสมัยเก่าอันที่ใส่ข้วยจูงอันบ่
จ้าจ้าใช้วัว
<laughs> ป๊าด ไปเอิ้นพ่อไปเอิ้นพ่อมาพี่เร็ว
ใส่เตียน
ป๊าดมีแต่ของแท้ตัวนี้ปื๊ดสวรรค์ซึ่งแม่นเป็นบุญตาคักนี่พี่น้องเอ้ยมีพระประจำวันสาธุรักสมรักษาลูกหลานเนี่ยเด้อ
แม่นเด้แม่วันเสาร์
นี่พระปางนาคปกนี่วันอังคารวันพฤหัสนี่ปางนั่งสมาธินี่ของแม่นั่นนั่นพระปางนาคปกนี่ปางนั่งสมาธินี่สาธุสมันเป็นบุญตาเด้อแม่แม่องค์ข้างหลังที่เพิ่นนั่งอยู่นี่นี่เพิ่นได้มาแต่ไสจ้าข้างในข้างในที่เพิ่นที่เพิ่นนั่งงูอยู่นั่นแม่
ได้มานับกันคุณล่ะ
โอ้
เอามาล้างเอา
ป๊าดโธ่ตั้งแต่จักว่าสมัยใดเนาะนี่เนาะปื๊ดอันแล้วอันอันลูกนี่เด็กคือหยังนี่แม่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 อันเป็นก้อนนี่แม่อืม
หินแบบนี้เหมือนกันอยู่ในสระเลย
หินโบราณนี่พี่น้องเพิ่นสร้างบ่ทันได้แล้วค่ะเดี๋ยวเพิ่นสร้างแล้วแล้วป๊อบอายก็สิติดตามกลับมาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนี่เพิ่นกำลังพากันสร้างนี่ก็ก็ยังบ่ทันได้สมบูรณ์แบบค่ะแต่ว่าโบราณสถานชิ้นนี้นะคะพี่น้องค่ะเป็นของแท้ทุกชิ้นค่ะไหลมาจากไหลมาจากไสก็คือแม่โนโนนพระมันอยู่ไสบัดนี้ โอ้ไหลไหลมาจากโน่นพระพี่น้องค่ะเพิ่นก็เลยเอาขึ้นมาไว้พี่เนาะนี่ค่ะป๊าดของแท้ทุกชิ้นค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดอยากมาเที่ยวหรืออยากมาชมโบราณสถานกะพากันมาได้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวหนูสิขึ้นไปถ่ายข้างเทิงก่อนเด้อแม่นี่ค่ะเรากำลังเดินทางขึ้นไปข้างบนนะคะพี่น้องค่ะข้างเทิงเพิ่นว่ามันหลายกว่านี้เด้ออันป๊าบายขึ้นไปถ่ายเพิ่นข้างเทิงเด้อเพิ่นว่านี่ค่ะ
ถอดเกิบ
บุญหลายสายยาวจังมาหอดกันค่ะนี่ค่ะปื๊ดขึ้นไปเลยน้องเยี่ยม
ขึ้นลงสองฝั่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบ ถ้าขึ้นฝั่งเดียวบ่ลงก็สามสิบห้า
ผู้ใดสิบ่ลงล่ะบัดนี้
จัก สไลด์ลงมา
แล้วบัดนี้อันข้างเทิงจักขั้นบัดนี้
สาม สามสี่หัน
สรุปเท่าใดบัดนี้ สรุปสรุปเป็นเลขสามตัวมาดู
แม่น
เท่าใดเกาะ เท่าใดเกาะ
ตัวใดอยู่สามห้าเจ็ดสิบบ่